วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมากินข้าวราดแกงขวัญใจพี่แท็กซี่ครับริมถนนเส้นบางนาครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันน่ากินแค่ไหนครับไปกันเลย มีไก่ด้วย หม้อเต็มเลยเดี๋ยวดูว่ามีแกงอะไรมั่ง
ครับผม ครับผมเนี่ยก็เลือก
นี่แกง ต้มยำขาหมู ผัด
เสื้อโม่ของตัวใหญ่
เครื่องใน นี่เลยอะกะเพราอันนี้กะเพราอะไรครับหมูเหรอ
อันนี้กะเพราหมูครับ
อ่า
ข้าววุ้นเส้น
วุ้นเส้น
ไก่ยี่ลาไก่ยี่ลาอร่อยนะครับ
ไก่ยี่หร่า อ๋อ
กับเพิ่งไปพาเมื่อกี้นี่ไอ้เจ๊เจ๊กับข้าวหมูหลายอย่างแล้ว
อ๋อ นี่อะไรอ่ะ ต้มปลา
ตรงปลาเหลือแค่ตัวหนึ่งไฟสวยนะครับ
เขียวหวาน
สุดท้ายไฟสวย ตรงขา
ต้มข่า
หน่อไม้ไก
หน่อ่ไม้ไก่
ต้มจืด
ต้มจืด
เนี่ยพะเนหมู
หมูเหรอ
พะเนหมู
เออพะแนงหมูผมเอา พะแนงหมูกับผัดอะไรนะยี่หร่าเหรอ
ยี่ลาครับ
โอเคราดข้าวมาเลย
ข้าวข้าวพอปะ
ข้าวพอแล้ว <laughs> ครับ ได้แล้วครับนี่ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย เท่าไหร่ครับร้านสองอย่าง
ลาสองอย่างสามห้าครับ